สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมจีนกินกันนะคะ จะมีน้ำยาป่า น้ำยากะทิ และน้ำเงี้ยวค่ะ วันนี้เราจะทำขนมจีนน้ำยาป่านะคะ ในถุงก็จะมีเส้นขนมจีนอบแห้งค่ะ เครื่องปรุงต่างๆก็จะมีพริกแกง น้ำปลาร้า และผงปรุงรสค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วนำขนมจีนอบแห้งไปลวก 3 นาทีค่ะ ต้มขนมจีนให้สุกนะคะ ระหว่างรอเราก็เตรียมน้ำเย็นไว้พักเส้นขนมจีนได้เลยค่ะ เราสามารถเตรียมผักเตรียมลูกชิ้นหรือขาไก่ พริก ถั่วฝักยาว ผักตามใจชอบของเราไว้ได้เลยนะคะ เมื่อเส้นสุกแล้วนะคะ เราตักไปพักในน้ำเย็นที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตักเส้นที่มันเย็นแล้วพักขึ้นมาใส่จานได้เลยค่ะ ดูสิคะ เส้นสวยมากค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำน้ำยากันนะคะ เทน้ำลงไป 250 มิลลิลิตร หรือ 1 แก้วน้ำใหญ่นะคะ ต้มให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ คนให้พริกแกงกระจายและก็หอมทั่วนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ และเนื้อสัตว์หรือไก่ตามใจชอบที่เราจะใส่นะคะ หรือลูกชิ้นปลาก็ได้ค่ะ แล้วก็มีพริกเพิ่มรสเผ็ดผักชีลาว ใส่ตามเราชอบเลยค่ะ ทิ้งไว้ต้มจนสุกนะคะ ถ้าเรามีขาไก่เราลวกในน้ำข้างนอกก่อนได้นะคะ เพื่อให้มันเปื่อยง่าย พอต้มสุกแล้วเราตักใส่จานกินได้เลยค่ะ มีลูกชิ้นมีขาไก่นะคะ และรสชาติน้ำยาป่า จัดจานสวย